ผู้หญิงที่กำลังมีไข้ขอร้องสามีไม่ให้ออกไปข้างนอก แต่เขาตอบอย่างเย็นชา ฉันกำลังถือศีลอยู่ไม่สามารถตอบสนองความต้องการเธอได้ แม้แต่สายตาเขายังไม่มองเธอ หัวใจของเธอเหมือนถูกแช่แข็งทันที เธอนึกถึงวันแต่งงานที่เธอเป็นคนใส่ลูกประคำให้เขาเอง ถ้าทำให้ฉันโกรธก็คืนมาเม็ดหนึ่ง คืนครบเมื่อไหร่ฉันจะไม่สนใจนายอีกเลย ตอนนี้ลูกประคำไม่กี่เม็ดวางอยู่บนโต๊ะเงียบ หาหะราวกับเตือนเธอว่าควรตื่นจากความฝันได้แล้ว เธอหยิบโทรศัพท์ที่ไม่ได้ใช้มาหลายปี ฉันจะกลับมาทำงาน ผู้ช่วยเฉินเยเว่ตอบอย่างตื่นเต้น แม่บ้านคนนี้เคยเป็นราชินีคดีอาญา ตอนนี้เธอกลับมาแล้วจริง หาหะ แต่เธอไม่รู้เลยว่า ความเย็นชาของสามีฟู่เยี่ยนซิว เป็นเพราะแฟนเก่ากลับมาจากต่างประเทศกำลังมีคดีหย่าไม่มีใครช่วย ฟู่เยี่ยนซิวจึงรีบยื่นมือช่วย แม้กระทั่งให้เธอย้ายเข้ามาอยู่ในบ้าน หนิงรั่วเวยเจ็บปวดราวกับถูกกรีดหัวใจ เจียงโยนิงกลับใช้โอกาสแกล้งร้องให้ขอความเห็นใจ ถึงขั้นใช้ยาหยอดตาทำให้ดูเหมือนน้ำตา หนิงรั่วเวยเปิดโปงเธอ แต่ฟู่เยี่ยนซิวกลับหาว่าเธอไร้เหตุผล เขาถอดลูกประคำเม็ดหนึ่งแล้วยื่นให้เธอ แค่ให้ลูกประคำเม็ดเดียว เธอก็ยกโทษให้ฉัน มองดูคนตรงหน้าแลกสายตาอย่างมีความรู้สึกลึกซึ้ง หัวใจของหนิงรั่วเวยตายสนิท การแต่งงานนี้ตั้งแต่แรกก็เป็นแค่เรื่องตลก